ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่องเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร กล่าวคือเมื่อครั้งพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระปุตสะบรมโลกนาถปรากฏในโลก ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารเกิดเป็นขุนคลังมีหน้าที่ จัดการถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีองค์พระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข หน้าที่ในการ เป็นขุนคลังนั้น ก็เพราะตามพระบัญชาของพระกุมารทั้งสามพระองค์ผู้เป็นนายขุนคลังนั้น นายขุนคลังต้องจัดการถวายอาหารแก่พระสงฆ์มากมาย อยู่เป็นประจำทุกวัน เมื่อเป็นงานใหญ่ขนาดนี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีคนมาช่วยมากมาย ก็จึงไปเรียกญาติของตน ให้มาร่วมด้วยช่วยกัน อีกประการหนึ่งก็อยากจะให้ญาติของตนนั้น ได้มีอานิสงส์ได้สร้างบุญในคราวครั้งนี้ด้วย เมื่อญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ได้มาช่วย แรกๆก็ปกติดีอยู่ แต่พอมาหลายวันผ่านไปก็ชักเกิดความประมาท มีความ โลภ แล้วก็มีความอยากได้ในอาหาร ก่อนที่จะถวายพระภิกษุสงฆ์บางก็แอบนำเอาอาหาร ที่เขาทำไว้เพื่อจะถวายแก่พระสงฆ์ไปให้แก่บุตรภรรยาของตนที่อยู่บ้านบ้าง ทำอยู่อย่างนี้เสมอมา ตามภาษาของคนโลภ ครั้นถึงคราวตายพระราชกุมารทั้งสามกับขุนคลังก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรในสวงสวรรค์ แต่กล่าวถึงคนโลภเหล่านั้นต้องรับวิบากกรรมต้องลงไปสู่นรก มีความทุกข์ทรมานสิ้นกาลนาน ครั้นพ้นจากนรกแล้วจึงเกิดในเปรตวิสัย ต้องอดอยากปากแห้งหิวโหยทรมานร่างกายเป็นยิ่งนักเพราะไม่มีใครทำบุญอุทิศไปให้ เปรตที่ได้กล่าว ถึงนี้ก็เป็นจำพวกปรทัตตูปชีวิเปรต เปรตจำพวกนี้ ก็เป็นเปรตที่จะ ต้องรับทุกข์ ทรมานทั้งร่างกายมีความอดอยากปากแห้งมีความหิวโหย ต้องรอคนที่เขาจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ครั้นล่วงถึง แห่งสมเด็จ พระกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็หมั่นทำบุญ แล้วก็ละบาป เมื่อทำบุญสุนทรทานแล้วก็อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ญาติญาติของตนที่ตายไปแล้ว บ้างก็ตายไปเป็นเปรต เมื่อเปรตทั้งหลายมีญาติ ที่แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ก็ดีใจยกมือขึ้นท่วมหัว แล้วก็อนุโมทนาสาธุการในส่วนบุญ ก็ทำให้พ้นจากเปรตวิสัยแล้วก็ไปเกิดในภพภูมิตามยถาแห่งกรรมของตน ต่อมา เมื่อเปรตทั้งหลายผู้เป็นญาติขุนคลังครั้นเห็นเปรตเหล่านั้นพ้นวิสัยจากการเป็นเปรต ก็จึงพากันไปกราบทูลถามสมเด็จพระกกุสันโธ พระพุทธเจ้าแล้วก็ กราบทูลถามว่าเมื่อไร ข้าพระบาทจะพ้นจากเปรตวิสัยพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าในศาสนาของเรานี้ยังไม่พ้นจากเปรตวิสัย ให้เธอทั้งหลาย รอถามพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปซึ่งมีพระนามว่า โกนาคม เมื่อถึงพระศาสนาพระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่า โกนาคม กล่าวถึงเปรตเหล่านั้นก็เข้าไปกราบทูลถาม ดังเดิม พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคมก็ทรงตรัส แก่เปรตทั้งหลายเหล่านั้นว่าในศาสนาของเรานี้ เจ้าทั้งหลายก็ยังไม่พ้นจากเปรตวิสัยให้รอพระพุทธเจ้าพระองค์ ต่อไป ซึ่งจะมีพระนามว่ากัสสโป เมื่อถึงศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสโปเสด็จอุบัติตรัสรู้ในโลกนี้ เปรตเหล่านั้นก็จึงพากันเข้าไปเฝ้ากราบทูลถามดังเดิม พระองค์ก็ทรงตรัส ให้รอพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป ทรงมีพระนามว่าพระสมณโคดมจะเสด็จมาตรัสรู้ในโลก ในครั้งนั้น ผู้เป็นญาติเก่าของ ท่านทั้งหลาย ก็มีพระนามว่าพิมพิสาร จะถวายทานและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ท่าน ท่านทั้งหลายก็จะพ้นจากเปรตวิสัย ต่อมาครั้นถึงพุทธกาลนี้พระสมณโคดมบรมครูก็ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็โปรดพระเจ้าพิมพิสารให้ได้สำเร็จเป็นโสดาปัตติผล ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งแคว้นมคธซึ่งมีเมืองหลวง ชื่อว่ากรุงราชคฤห์ พระองค์ก็ทรงจัดแจงเครื่องบิณฑบาต ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข เมื่อถวายทานแล้ว พระองค์ก็ทรงลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับญาติของตน ตั้งแต่เก่าคราวก่อน พระองค์ก็ ทรงครุ่นคิดในเรื่องที่จะสร้างพระคันธกุฎีถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงคุณอันล้ำเลิศ ทีนี้พวก ปรทัตตูปชีวิเปรต ก็มีความตั้งใจ รอมานานแสนนานก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ อุตส่าห์ มารอคอยโดยรอบพระราชนิเวศแต่ก็ผิดหวังไม่สมหวังดังตั้งใจที่รอคอย พอตกเวลากลางคืนก็จึงพากันส่งเสียงร้องโอดโอยแสดงการหิวโหย ด้วยสำเนียง ของเปรตให้ได้ยินเฉพาะแต่พระเจ้าพิมพิสารราชา เมื่อพระองค์ได้สดับเสียงเปรต ก็ทรงสะดุ้ง ในจิตก็ตื่นตระหนกตกพระทัยเป็นยิ่งนัก พอรุ่งสางสว่างขึ้นมาช่วงเช้า พระเจ้าพิมพิสารก็ จึงเข้าเฝ้ากราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่องค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระบาทได้สดับเสียงอันดัง พิลึกพิลั่นน่าสยดสยองดังนี้ ไม่ทราบว่าจะมีเหตุผลดีร้ายอย่างไรพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสว่าดูก่อนบพิตรพระราชสมภารอย่าได้ทรงกลัวเลย สำเนียงที่ทรงสดับนั้นเป็นเสียงฝูงเปรตผู้เป็นญาติตั้งแต่สมัยเก่าคราวก่อนของพระองค์ ซึ่งได้ตายไป เป็นเปรตปรทัตตูปชีวิเปรต มีความอดอยากมาช้านานแล้วก็ มารอคอยรับส่วนกุศลอันบพิตรพระราชสมภารบำเพ็ญแล้วอุทิศให้ ครั้นเปรตเหล่านั้นมิได้รับส่วนกุศล สมดังที่ ตนเองนั้นเฝ้ารอ ก็จึงมาร้อง ทวงเอาด้วยเสียงอันดังกึกก้อง ครั้นพระเจ้าพิมพิสารได้สดับพระพุทธฎีกาดังนี้ พระเจ้าพิมพิสารก็จึงทูลเกล้า ถวายน้ำทักขิโนทกแล้วอุทิศส่วนกุศลว่าอิทังโนยาตินังโหตุ ขอผลทานทั้งหลายเหล่านี้จงสำเร็จแก่ปวงญาติทั้งหลายของพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด สะโบกกรณีก็เดรดาษด้วยปทุมชาติทั้งหลายก็ปรากฏเกิดขึ้นแก่เหล่าเปรต ในขณะที่พระเจ้าพิมพิสารพระองค์ออกพระโอษฐ์อุทิศจบลงเปรตทั้งหลายเหล่านั้นก็ต่างดีใจ พากันลงอาบน้ำดื่มน้ำในสระโบกขรณี สรีระ ร่างกาย เนื้อตัวก็ มีสีดังทอง ความหิวกระหายก็ระงับไปหมดสิ้น พระเจ้าพิมพิสารก็จึงถวายข้าวยาคูข้าวสวยแก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข และก็ถวายสัพพาหารมากมาย และตั้งใจอุทิศให้ แก่ฝูงเปรตเหล่านั้น โภชนาหารอันเป็นทิพย์ก็บังเกิดแก่เปรตทั้งหลาย ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารก็ถวายผ้าเสนาสนะคันธกุฎีแล้วทรงอุทิศให้ผ้าทิพย์และวิมานก็บังเกิดขึ้นแก่ เปรตเหล่านั้นตามจำนวนวัตถุทานที่ทรงอุทิศ เมื่อได้อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล ด้วยจิต อันเป็นกุศล เปรตทั้งหลายก็พ้นจากเปรตวิสัยภูมิ ก็คือพ้นจากความเป็นเปรตวิสัยเปลี่ยนเพศไปบังเกิดเป็นเทพบุตร เสวยสุขสำราญรื่นเริงเป็นยิ่งนักในสวงสวรรค์ คือฝูงเปรตเหล่านั้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารอุทิศส่วนกุศลให้ ก็ เกิดเป็นปัตตานุโมทนามัยคือบุญกุศลอันเกิดจากการอนุโมทนาส่วนบุญที่คนอื่นทำแล้วอุทิศให้แก่ตน ในเรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความโลภ กล่าวถึงเรื่องของความโลภถ้ามีอยู่ในจิตใจของบุคคลใดใครผู้หนึ่งแล้ว เราก็มักจะได้แลเห็น เขาก็จะมีแต่ความ โลภมากอยากจะได้ สิ่งของต่างๆที่ผู้อื่นนั้นยังไม่ได้ อนุญาตยังไม่ได้มอบให้ อย่างเรื่องราวที่ได้กล่าวเบื้องต้นนี้ ซึ่งเป็น ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเกิดความโลภแล้วก็ มีการยักยอกข้าวปลาอาหาร มีการขโมย ข้าวปลาอาหารก่อนที่จะได้มีการถวายแก่พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าทรงเป็น ประมุข ในสังคมปัจจุบัน ที่เราได้ดำเนินชีวิต เราก็ได้แลเห็นเรื่องราวมากมายหลากหลายในแต่ละวัด บางทีอาตมาภาพเองก็ เคยได้ยินอุบาสิกาท่านหนึ่ง นะท่านก็มีความขวนขวายฝักใฝ่ในบุญทานการกุศลตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติตน โดยการ ถือศีลอุโบสถ หรือว่า จำศีลในวันพระ ท่านก็ปฏิบัติตน เป็นอุบาสิกาที่น่ายกย่องเป็นที่น่าอนุโมทนา วันหนึ่งก็มาพูดคุยสนทนากับอาตมาภาพ นะแล้วก็มากล่าวในเรื่องหนึ่งท่านบอกว่าอยากจะดูเปรต ให้ไปดูที่วัดนั้น ตอนแรกอาตมาภาพเองก็เข้าใจว่าเปรตนี้ก็คงจะเป็นตัวสูงสูงเท่ากับต้นตาล ปากเท่ารูเข็ม มือเท้าเท่ากับใบตาล มีความ โอดโอยมีความอดอยากปากแห้ง ร้องด้วยความทุกข์ทรมานอาตมาภาพเองก็จินตนาการไปอย่างนั้น แต่คุณโยมอุบาสิกาท่านนี้บอกว่าไม่ใช่อย่างที่พระอาจารย์เข้าใจเช่นนั้นเปรตที่โยมได้พูดถึงนี้ ก็คือเปรต เปรียบเทียบ ว่าเป็นเปรตก็คือเป็นมนุษย์เป็นเป็นนี่แหละ เวลาทางวัดนั้น ญาติโยมทั้งหลายไปทำบุญ พอพระสงฆ์ท่านฉันเสร็จก็วิ่งกรูกันเข้าไปแย่งข้าวปลาอาหารบางครั้งก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน บางครั้งก็มีสิ่งของ เครื่องใช้ไม้สอยอะไรมากมายก่ายกองที่เขามาทอดผ้าป่าทอดกฐินบางคนหยิบฉวยโอกาสได้ ก็ ยักยอกไป นำไปโดยที่ทางวัดทางเจ้าวาดไม่ได้ อนุญาตนะแต่ก็ถือวิสาสะ โยมเขาก็เลยเปรียบว่า เขาก็เรียกว่า วัดนี้ไปแล้วก็ มีแต่ฝูงเปรตมากมาย <laughs> เขาว่าเช่นนั้น อาตมาภาพเองก็มาได้ยินโยมอีกท่านหนึ่ง โยมท่านนี้ก็ เป็นอุบาสิกาที่น่ายกย่องโยม ท่านก็ฝักใฝ่ขวนขวาย มันประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ถือศีล ในวันพระช่วงเข้าพรรษา วันอุโบสถศีลก็ถือศีลนุ่งขาวห่มขาว มาปฏิบัติแล้วก็ทำวัดสวดมนต์แปลอาตมาภาพก็นั่งบรรยายไปตามการตามเวลา วันหนึ่งทางวัดนั้นก็ทอด ผ้าป่า หรือว่าทอดกฐินนี่มันก็นานแล้วอาตมาภาพเองก็จำไม่ได้ ทีนี้เขาก็ มีสังฆทานก็เป็นครุตั้งด้วยต้นกล้วย แล้วก็ปักด้วยเงินมากมายหลายบาท ก็หลายแบงค์ทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันมากมาย ในแต่ละต้นในแต่ละถังสังฆทาน นะก็มีญาติโยมเขามา ร่วมกันทำบุญ นะคุ้มนั้นก็มาคุ้มนี้ก็มาญาติโยมฝั่งทางตะวันออกตะวันตกที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในวัดวาอารามเขาก็มา ทีนี้ ต้น เงินที่เขาตั้งเป็นครุสังฆทานนี่ก็มากมายหลาย ต้นเงินทีเดียว พอถึงเวลาทำพิธีกรรมในพระพุทธศาสนาเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ยก สังฆทานที่ มีต้นกล้วยปักด้วยเงินก็ลงมาตั้งคณะกรรมการก็นั่งกันเป็น กองกองก็คือหมายความว่าต้นเงิน ชุดนี้ก็มีญาติโยมประมาณ สามสี่ คนช่วยกันนั่งนับเงิน นะแล้วก็ ต้นเงินอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในถังสังฆทานปักด้วยต้นกล้วยแล้วก็ปักด้วยเงิน แล้วก็มีญาติโยมมานั่งนับกันประมาณห้าคน นะ ก็นั่งกันเป็นกลุ่มกลุ่มนี้ก็สามคนกลุ่มนั้นสี่คนกลุ่มนั้นห้าคน กลุ่มนี้ก็ หกคนก็มากมายหลายกลุ่มช่วยกันนับคือต้องการอยากจะทราบยอด นะในการทำบุญครั้งนั้น ทีนี้โยมที่มาเล่าให้อาตมาภาพฟังว่า ในกองบุญที่โยมนับอยู่ตรงนั้นก็มีอยู่สามคน มีอยู่สามคน ผู้หญิงสองคนก็เป็นโยมจำศีลด้วยกันอีกคนหนึ่งก็เป็น โยมผู้ชาย ก็จะว่าไปแล้ว เขาก็มีบทบาทในวัด นะทำหน้าที่ในวัด โดยการแต่งตั้งจากเจ้าวาดให้เป็นไวยาวัจกรแต่ก็ไม่ได้ เอ่ยชื่อ ว่าชื่ออะไรที่วัดไหนก็ไม่ขอเอ่ยนามก็แล้วกัน โยม อุบาสิกา คุณโยมยายท่านหนึ่งก็วิ่งมาบอกอาตมาภาพอาตมาภาพก็กำลังเก็บงาน อยู่ด้านนอกนะเช่นการประดับผ้า เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์นะคุณโยมยายก็วิ่งมาบอกบอกว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ ไอ้คนคนนี้มันนั่งนับเงินกับ โยมยาย นะก็นั่งนับด้วยกันมีอยู่สามคน พอนับไปนับไปนับไปมันจับแต่แบงค์ห้าร้อย จับแต่แบงค์พัน พอนั่งนับไปนับไปนับไปคิดว่าโยมยายจะเผลอ ทีนี้พอนับไปนับมามันก็จับ แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเป็นปึกแล้วก็ใส่ไปในจักระเร่ ของตนเอง พอสักพักหนึ่งก็เดินเข้าไปห้องน้ำ คุณยายก็ มาเล่าให้อาตมาภาพได้ฟัง อาตมาภาพฟังแล้วก็สลดใจ เราก็พูดอะไรไม่ได้ พูดไม่ได้ไอไม่ออก จะไปบอกใครก็บอกไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นไวยาวัจกร ก็ได้แต่เก็บเรื่องนี้เงียบเรื่อยมาไม่รู้จะพูดยังไง ก็จะไป ว่ากล่าวเขาเขาก็จะหาว่า เราไปหมิ่นประมาทเพราะว่าไม่มีหลักฐาน นะ ก็เลย รู้สึกนึกคิดได้ว่าโอ้คนเหล่านี้ ไม่กลัวบาป นะท้าทายในเรื่องของ นรกสวรรค์ท้าทายในเรื่องวิบากกรรม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งโยม ก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็จะได้กล่าวให้โยมฟังก็ คือมี ท่านเจ้าวาดรูปหนึ่งอยู่ต่างอำเภอนะท่านก็ เวลามีปัจจัยก็ซื้อเครื่องมือที่จะ มา พัฒนาวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นเครื่องเชื่อมเหล็กไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดเหล็กไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มีความสำคัญที่มีประโยชน์ในการที่จะบูรณะซ่อมแซมวัดวาอาราม นะเครื่องไม้เครื่องมือมากมายนี่ก็ว่าไปแล้วก็หมดหลายหมื่นบาท วันหนึ่งท่านก็มีธุระที่จะต้องเดินทางไปทำธุระ ในเมืองโคราช ท่านก็ล็อกหน้าต่างประตูก็ล็อกกุญแจอย่างแน่นหนา แล้วท่านก็เดินทางไปทำธุระ ในเมืองโคราชพอทำธุระเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมา พอเห็นหน้ากุฏิประตูเปิดเอาไว้ท่านก็ตื่นตระหนกตกใจ ก็เข้าไปดู ที่ไหนได้เครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ ได้สะสมซื้อมา หายหมดเกลี้ยงเลยไม่ว่าจะเป็นสว่านเครื่องเชื่อมเหล็กเครื่องตัดเหล็กสว่าน เป็นสว่าน ที่เขาไว้สำหรับ เจาะปูน ที่ใช้งานหนักๆเขาเรียกว่าสว่านกระแทก หรือจะเป็นสว่านตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่หายหมดเกลี้ยงเลยท่านก็ทุกข์ใจโยม นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะบางทีก็เห็น ก็มีโยมบางท่านก็ไปขอเงินพระสงฆ์องค์เณรขอไม่ได้ ก็โมโห ทำลายร่างกาย บางทีก็มีการชกต่อยกันทุบตีกัน จนกระทั่งเป็นข่าวทั้งในสื่อหนังสือพิมพ์ทั้งในทางทีวีญาติโยมก็คงจะได้ยินได้ฟัง บางคนก็โลภอยากได้ที่ดินของวัด สมัยแต่ก่อนนี้ก็ไม่ได้มีรั้วกำแพงเหมือนอย่างสมัยปัจจุบัน ก็ฉลาดแบบแกมโกงก็ปลูกไม้ไผ่เอาทีนี้ต้นไผ่นี่หรือว่าไม้ต้นไม้ไผ่ เวลามันงอกมันก็ เป็นหน่อโผล่ขึ้นไปเรื่อยกินพื้นที่ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ทีนี้ไปไปมามาเขาก็ มาคุยกันก็คือเนื่องจากท่านเจ้าวาดท่านก็รู้สึกว่าเอ๊ะโยมปลูกต้นไผ่มานี่มัน ข้ามเขตมา มาก นะกินพื้นที่ทางวัดมามากมาย อ่าก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันนี่โยมเพราะความโลภอยากได้ที่ของวัด นะบางคนก็โลภอยากจะได้เงินของวัดบางทีอดีตเจ้าวาดมรณภาพญาติโยมมาทำบุญ เขาก็เก็บเงินเอาไว้เพื่อที่จะไว้ทำบุญให้อดีตเจ้าวาด หรือเงินพอก็จะได้ทำเป็นสถูปเป็นเจดีย์เป็นมณฑป นะไว้สำหรับที่จะเก็บบริขารอัฐิธาตุเป็นที่ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ได้ เสียสละทั้ง กาย นะด้วย จิตวิญญาณของท่านท่านเป็นจิตอาสาเสียสละพัฒนาวัดมานะตั้งแต่ ท่านได้อุปสมบทบวชมาจนกระทั่งมรณภาพ ใน ชุดของผ้าเหลือง นะญาติโยมก็ บางที เกิดความโลภ รู้จักมักคุ้นกับท่านเจ้าวาดรูปใหม่ เจ้าวาดรูปใหม่ก็ไว้เนื้อเชื่อใจแต่งตั้งให้เป็นไวยาวัจกรสุดท้ายปลายทางก็สวามปาม ยักยอกเงินของอดีตเจ้าวาด ที่มรณภาพไปที่ญาติโยมมาทำบุญไป นะเงินก็เกลี้ยงหมดบัญชีอย่างนี้เป็นต้น นะเรื่องของความโลภเกี่ยวกับเรื่องวัดวาอารามญาติโยมทั้งหลายก็มีมากมายหลายเรื่อง อาตมาภาพเองก็คงจะกล่าว นะเพียงโดยย่อพอประมาณเพื่อจะให้เราทั้งหลายได้เข้าใจว่า เมื่อเราจะทำบุญแล้วก็ต้องตั้งสติทำจิตให้บริสุทธิ์ นะคือทำจิตให้ผ่องทำ จิตให้ผ่องใสทำใจให้ผ่องแผ้ว นะก็คือทำจิตใจของเราให้เบิกบานโยมเราให้ทานไปแล้ว นะก็ถือว่า ให้ไปแล้วก็สุดแล้วแต่พระสงฆ์ท่านจะดำเนินการต่อไป นะก็อย่าไปผูกมัดยึดติดเพราะว่าเราได้สละเราได้ให้ไปแล้ว บางท่านให้ไปก็ให้ไปแบบยังไม่ขาดยังเป็นสองเจ้าของอยู่ บางทีก็ มาเห็นโต๊ะเต็นท์เก้าอี้ของตนเองที่สลักปักชื่อเขียนชื่อเอาไว้ นะโต๊ะเต็นท์ตากแดด ตากฟ้าตากฝนบางทีก็บ่นอยู่ในจิตในใจว่าโอ้ ท่านเจ้าวาดก็น่าจะนำพระสงฆ์องค์เณรช่วยเก็บโต๊ะเต็นท์เก้าอี้ไปเก็บเอาไว้ในห้องเก็บของ นี่ก็ตากแดดตากร้อนตากฝนตากฟ้ามาก็หลายวันแล้ว นะบางทีแกมาทำบุญแกเห็นพอกลับไปบ้านแกก็นึกถึงเรื่องนี้ทีไรจิตใจแกก็ เกิดความขุ่นมัว อย่างนั้นทำบุญแล้วก็ถือว่าเราสละแล้วก็สุดแล้วแต่ทางคณะสงฆ์ไปโยม เรามาวัดเราก็ขวนขวายฝักใฝ่เอาแต่คุณงามความดีสร้างแต่ ความดีสร้างบารมี นะทำบุญต่อก่อบุญเพิ่มเสริมบารมีของเราในโยมทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ อย่าไปคิดอยากได้ ของวัด อย่าไปโลภอยากได้ เครื่องมือเครื่องไม้อย่าไปโลภอยากได้ที่ดินของวัดอย่าไปโลภอยากได้เงินของวัดอย่าไปโลภอยากขาย อยากขายต้นหมากรากไม้ภายในวัดนะเรื่องการขายต้นไม้ภายในวัดเนี่ยอาตมาก็เคยเห็นมา นี่เพราะความโลภนี่โยมบางคนก็ ท้าทายกับเรื่องวิบากกรรม นะท้าทายกับเรื่องของ ความที่ตนเองนั้นจะต้องได้รับกรรมในวันข้างหน้า ท้าทายกับเรื่องของ นรก อย่างนี้เป็นต้น อย่างนั้นญาติโยมแต่อาตมาภาพได้กล่าวให้ญาติโยมฟังก็คงจะเกิดสติเกิดปัญญาก็ขอความสุขความเจริญจง มีแก่ท่านสาธุชนที่สดับรับฟังทั้งหลายขอเจริญพร